ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเศษหลวงตาได้เดินธุดงค์เข้าเขตอำเภอเวียงสาแล้ว
ปิดรถฝั่งนู้นให้ด้วยปิดรถฝั่งนู้นให้ด้วย
และ กำลังมุ่งหน้าไปที่วัดพงน้อย อำเภอเวียงสา จังหวัด น่าน และ
ครับครับไม่ห้ามถวายเงินนะครับหลวงตาไม่รับน้ำยกถวายครับยกถวายเลยยกถวายนะครับ
ตาม วิธีปฏิบัติ ของหลวงตา
ยกกระเป๋าลงไปครับกระเป๋าลงไป
ที่ต้องการเผยแพร่
ออกมาทางนี้ลูกออกมาทางนี้ลูกออกมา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 
พระพุทธศาสนา อยากให้ทุกคนได้ทำทาน
ออกมานะครับออกมา นั่นแหละครับ
รักษาศีล
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ภาวนา ดังนั้น ทุก แห่งทุกหนที่หลวงตาธุดงค์ไปถึงจะต้องสวดมนต์ทำวัดเย็นและแสดงธรรม
ยกครับยกถวายหลวงตาเลย
จึงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมสวดมนต์และฟังธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
ยกเลยครับยกเลยครับ
เวลา 18 นาฬิกาที่วัดธงน้อย และสำหรับโปรแกรมพิเศษในวันพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการจะกราบหลวงตา
พรุ่งนี้จากวัดพงน้อยไปถึง พระธาตุแช่แห้งระยะทางไม่น่าจะเกิน10กิโลหรือ11กิโลนะครับพรุ่งนี้หลวงตาจะเดินระยะทางแค่ประมาณนั้นนะครับ ใครที่จะกราบหลวงตาก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับไปรอกราบหลวงตาได้เลยนะครับที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ
คนตีเส้นทางระหว่าง